ชัชชาติทำงานขนาดนี้ยังมีคนจ้องจับผิดนะครับซึ่งคนที่จ้องจับผิดบางครั้งก็ต้องสำรวจทัศนคติของตนเองเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเราเป็นคนแบบไหนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปตรวจน้ำท่วมสืบเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอย่าลืมนะครับว่าชัชชาติเป็นผู้ว่ามาเนี่ยเพิ่งเดือนเดียวเองนะครับเออเพิ่งเดือนเดียวเองนะครับต้องชื่นชมคือความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยไม่รู้นะ ก็ต้องดูผลลัพธ์แต่การที่โอ้โหฝนตกขึ้นวิน ถ้าไปดูไลฟ์สดนะฮะคือเขาสั่งการกันหมดแล้วล่ะสมัยนี้เขาทำงานโอ้โหมีไลน์คุณรู้จักไลน์กลุ่มไหมเขาสั่งงานก็คือทีมงานเนี่ยอ่ะอยู่ตรงไหนไอ้นั่นไปไอ้นี่ไปพอเสร็จปุ๊บไม่ต้องมาเสียเวลารับผู้ว่านะเดี๋ยวผู้ว่าไปเองนะแกก็กระโดดขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งแล้วก็ไปเจอทีมงานอยู่หน้างานแล้วทุกคนพร้อมกันหมดแล้วนะไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยไปรับพี่ก่อนเหมือนสมัยก่อน ก็เริ่มทำงานกันเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็เจอ action ของชาวบ้านชาวบ้านก็ดีใจไง น้ำท่วมเนี่ยเห็นผู้ว่าทำงานเนี่ยนะครับมาหาเนี่ยโอ้ชาวบ้านนะดีจงดีใจนะ คือพอคนมันมีกำลังใจมันก็อยากจะสู้นึกออกไหม ขอถ่ายรูปผู้ว่าก็ยกมือขอโทษนะขอโทษนะเดี๋ยวจะทำงานแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็ว่ากันไป นะส่วนเรื่องการไลฟ์สดเนี่ยคือนี่ผมจะสอนเอ้ยอยากหาผมสอนเลยผมไม่อยากไปสอนใคร มันคือการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับ คือใครก็ไลฟ์ได้สมัยเนี้ยนะคุณอย่าไปยึดติดกับโลกเมื่อหลายสิบปีที่แล้วที่การไลฟ์การอะไรมันเป็นเรื่องยากมันเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายมากคุณมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวอะนะ แล้วคุณก็กดอะแล้วคุณก็ทำงานไปด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่าคุณ คุณแอดมินไปไหนคุณแอดมินคงเหนื่อยแล้วมั้งครับชัชชาติเขาก็เลยทำเขาเอง คือผมแปลแบบนี้ ไลฟ์สดมันเป็นแค่การใช้เทคโนโลยี ที่ง่ายมาก ให้เป็นประโยชน์ถ้าทุกถ้าใครก็ตามแต่ยังต่อต้านเรื่องของการไลฟ์สดมองว่าเป็นการสร้างภาพ แสดงว่าคุณนี่มีความคิดล้าหลังมากนะครับ คุณมีคุณก็ใช้สิครับนายกก็ใช้ เอ่อ แล้วถ้ามองในมุมกลับมันคือการทำให้เกิดความโปร่งใสคุณเข้าใจไหมคุณจะได้เห็นไง นะการไลฟ์สดนี่อันตรายนะผมบอกให้รู้ไลฟ์สดแบบชัชชาติเนี่ย เพราะมันไม่ได้เตรียมคุณเข้าใจป่ะมันเจออะไรมันก็ถ่ายไปเรื่อยเนี่ยนะครับเกิดโอ้โหทำอะไรแบบว่านอกสคริปต์มา หนักนะก็แสดงว่ามันไม่มีสคริปต์ นึกออกไหมครับไลฟ์เล่นไลฟ์กันแบบเนี้ยเกิดไปโดนชาวบ้านด่าต่อหน้าต่อตาหรืออะไรยังไงขึ้นมาเนี่ยหรือไปเจออะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ยงานยากนะครับ ไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นงานมันเป็นของทำง่ายแต่มันมันเป็นดาบสองคม นักการเมืองหลายๆคนไม่กล้าไลฟ์นะครับผมบอกให้รู้ เพราะเขาเวลาจะไลฟ์แต่ละทีเนี่ยเขาต้องตั้งกล้องเฮ้ยมีทีมงานเฮ้ยมีผู้กำกับนะมันต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคุณรู้ป่ะผมอยู่วงการสื่อเป็นอย่างนั้นนักการเมืองบางคนไม่กล้านะครับกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายไปมาถ่ายตอนกูหลับทำไมเนี่ยอืมนึกออกไหมฮะ นะนักการเมืองบางคนนะบางครั้งไปทำงานหลับไง ไลฟ์ไม่ได้นะหลับเนี่ยคนเห็นทั้งประเทศเลยมันต้องจัดฉากหรือบางคนเดินก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะเดินจะไม่ไหวเฮ้ยไปไลฟ์ไม่ได้นะครับมันมันน่าสมเพชไงเวลาเห็นตอนทำงานเนี่ยเห็นตอนทำงานโอ้โหคนต้องจูงแข้งจูงขาหอบนั่นหอบนี่ อย่างนี้ไลฟ์ไม่ได้นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์มันคือความโปร่งใส คุณอย่าไปต่อต้านไลฟ์เยอะเลยนี่เขาจะไปเป็นเมตาเวิร์สกันแล้วรู้หรือเปล่า โลกมันจะไปเสมือนมากกว่าไลฟ์อีกนะ เทคโนโลยีมันไปไกลขนาดไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องมือที่ทุกคนควรเอามาใช้ นะ สร้างกันเยอะๆภาพอ่ะนะประชาชนจะได้เห็นไงภาพที่แท้จริงเป็นยังไงนะ ส่วนชัชชาติวันก่อนเห็นวินวินซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แม่ก็พูดเหมือนโวยๆหน่อยน้ำท่วมนานแล้วไม่ไปดูนะ คุณชัชชาติก็บอกว่าโอ้ดีแล้วพี่เขามาบอกแบบนั้นอย่าไปว่าเขา นะบ้านใครน้ำท่วมก็ต้องไปดูนะ นะล่าสุดเจ้าตัวก็ไปดูละ นะไปดู ไปดู ก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งตะโกนว่าผู้ว่าเนื้อหอมอยากให้เป็นนายก คุณชัชชาติก็บอกเป็นผู้ว่าพอแล้ว นะเป็นผู้ว่าพอแล้ว เออ แล้วหลังจากก็มีวินจักรยานยนต์คนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับคุณชัชชาติแล้วก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับกับวินคนนั้นน่ะที่เป็นคลิปอ่ะ นะเข้ามาตะคอกคุณชัชชาติก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนบ้านน้ำท่วมก็ต้องโมโหเป็นเป็นธรรมดาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายอยู่แล้ว นี่เป็นผู้ว่าเดือนกว่า ถ้าไม่นับวันรับปริญญาลูกอ่ะเขาก็ไม่หยุดเลยนะ <laughs> ถ้าไม่นับวันรับปริญญาลูกเขาก็ไม่หยุดเลยนะนะผมผมแปลกใจว่าคนที่ไปแซะคุณชัชชาติเรื่องของไปลาไปรับปริญญาลูกเนี่ยนะ เขาจะรู้สึกหรือเปล่าว่า ดูมันทำงานที่มัน มัน นี่คือคนที่อยากทำงานจริงๆนะ ต่อให้คุณจะสร้างภาพเนี่ยคุณจะสร้างได้กี่วัน ผมถามจริงเหรอคนสร้างภาพถามว่ามีไหมมีแต่มันทำได้ไม่กี่วันหรอก นะ คุณจะตื่นตีสี่ได้ทุกวันได้ยังไง คุณจะออกไปวิ่งแต่เช้าแล้วผมย้ำนะเรื่องการวิ่งเนี่ยบางคนบอกว่าไปวิ่งทำไมไม่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการ นี่คือการแสดงนี่คือการสื่อสารของคนเป็นผู้นำนะที่ทำให้ดู เวลาเราอยากให้คนไทยบอกว่าเฮ้ยอยากให้คนมีสุขภาพแข็งแรงไม่ใช่อยากให้เอ้ยคนมีสุขภาพแข็งแรงเดินไปสนามหญ้าหน้าทำเนียบแล้วก็เอ๊บ เอ๊บเอ๊บทำวันเดียวเลิกแล้ว ทำอาทิตย์เดียวเลิกแล้ว นะอยากให้คนสุขภาพแข็งแรงแต่งชุดบอลไปเตะฟุตบอลกันล้มกิ้งล้มหงายเตะดูก็รู้ว่าคนเตะบอลไม่ไม่เป็นน่ะนะไม่มีแรงวิ่งเตะบอลน่ะทำไปทำไมนะ เนี่ยถ้าคุณจะเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้วทำให้เขาเห็น คุณต้องทำให้เขาดูว่านี่เห็นไหม คุณเห็นไหมคนวิ่งทุกวันเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมีเวลาในการทำงาน มีพลังในการทำงานเยอะ ทุกคนรู้หมดเลยครับว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเป็นเรื่องที่ดีแต่ทุกคนทำไม่ได้คุณชัชชาตินี่เขาทำให้ดู ถ้าทุกคนดูคุณชัชชาติบ่อยๆผมเชื่อนะ โดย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 วิชาการสื่อสารเนี่ยดูแกไลฟ์บ่อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีคนลุกไปวิ่งตอนเช้า เพิ่มขึ้น ดูซ้ำไปซ้ำมาดูวันละเป็นหลายแสนหลายล้านคนเออว่ะกูวิ่งมั่งด้วยว่ะเออว่ะดูเขาตีสี่เขายังวิ่งเขาไปทำงานได้เลยอายุห้าสิบกว่าไอเราหนุ่มยังแน่นอยู่เราก็ต้องทำได้สิเห็นไหมอันนี้มันคือเรียกว่าเป็นการทำให้ดูโดยที่ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องขอด้วย ว่าให้คนมาออกกำลังกายนี่ทำให้ดู นะแล้วก็ไปทำงานวันเสาร์วันโอ้ มาตรฐานใหม่นะการเมือง คนถึงอยากให้เป็นนายกไง คุณขยันแบบนี้ปะล่ะ ยังไม่ต้องเอาความสมองนะไม่ต้องเอาสมองมาแข่งกันนะ คือชัชชาติเขาก็สมองเขาก็ไม่ธรรมดานะครับนะยังไม่เอาไม่ต้องเอาสมองมาแข่งกันนะเอาความพร้อมของร่างกายก่อนเนี่ย นักการเมืองเนี่ยนะ มันต้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บมันต้องเร็วอะแล้วผมขอย้ำนะครับว่า นักการเมืองทุกฝั่ง ไม่ว่าจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองซึ่งตอนนี้ถูกแบ่งออกเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ คุณมีคนเก่งๆอยู่ในกลุ่มของคุณมากมายคนพวกนั้นควรถูกผลักออกมา เป็นคนทำงานให้กับประชาชนไม่ใช่เอาคนที่เดินแทบจะไม่ไหวอะนะ มาทำงานแบบเนี้ย ทุกฝั่งแหละครับมีคนเก่งหมดอะ เราอยากได้คนมีพลังแบบเนี้ย มาทำงาน ถ้าลดอคติอะไรบางอย่างลงไป ผมว่ามันก็ ไม่ต้องอายตัวเองอะนะอืมไม่ต้องอายไม่ต้องอาย คนทั้งสองฝากอุดมการณ์ทางการเมืองมีคนแบบนี้อยู่แน่นอน นะก็สุดท้าย ไม่ต้องห่วงแล้วครับคนล้านสามแสนคนเขารอดูผลงานคุณชัชชาติอยู่แล้ว ถ้าวันหนึ่งคุณชัชชาติทำไม่ได้ก็คือเขาก็เปลี่ยนไงมันก็มีเท่านั้นนะเขาเลือกตั้งใหม่ นะครับ เรื่องของเรื่องมันก็มีเท่านี้เองนะ <laughs> คุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละร้อยห้าสิบนะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะฮะ นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> นะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละร้อยห้าสิบบาทนะวันหนึ่งทำไม่เกินแปดสิบชุด วันหนึ่งทำประมาณหกสิบถึงแปดสิบหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ หนึ่งชุดมีสิบชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมีสิบชิ้นชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผม ผมผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอานะผม ผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> เอาไปให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอะนะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรอะนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มัน มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้ยวันหนึ่งนะทำไม่เกินสี่สิบชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเดี๋ยวมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกินสี่สิบนะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะสองร้อยยี่สิบนะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ อืม เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ เออ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ